O organic, B benevolence, E eagerness, C compliance, compliance. O O
ทุเรียนเหนือชั้น เครื่องปั้นดินเผา เมืองเก่าวัดงาม ตลาดน้ำน่าชม รื่นรมสวนสมเด็จ เกาะเกร็ดงามตา พฤกษานานาพันธุ์ บ้านจัดสรรเป็นเลิศ การบริหารจัดการ โรงเรียนคุณภาพของชุมชน โรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมือง และโรงเรียน Stand Alone คุณภาพสูง ในจังหวัดนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี มีจำนวนอำเภอทั้งสิ้น หก อำเภอ โดยมีหน่วยงานดูแลการศึกษา ประกอบด้วย หนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่ง ดูแลพื้นที่อำเภอเมืองนนทบุรี และอำเภอบางกรวย สอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตสอง ดูแลพื้นที่อำเภอบางใหญ่ อำเภอบางบัวทอง อำเภอไทรน้อย และอำเภอปักเกร็ด สาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสาม ดูแลโรงเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาในจังหวัดนนทบุรี และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และ สี่ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนนทบุรี มีจำนวนโรงเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง โรงเรียน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา หกพันสองร้อยแปด คน จำนวนนักเรียน หนึ่งแสนสี่พันแปดร้อยหกสิบหก คน ได้ร่วมมือดำเนินการคัดเลือกโรงเรียนคุณภาพของชุมชน โรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมือง และโรงเรียน Stand Alone คุณภาพสูงในจังหวัดนนทบุรี โดยมีผลการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่ง มีโรงเรียนที่ได้รับการเสนอชื่อ โรงเรียนคุณภาพของชุมชน จำนวนสามโรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนวัดเฉลิมพระเกียรติ พิบูลบำรุง โรงเรียนนุ่มประสงค์วิทยา และโรงเรียนอนุบาลบางกรวยวัดศรีประวัติ โดยโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่ โรงเรียนวัดเฉลิมพระเกียรติพิบูลบำรุง จัดการศึกษาในระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ตั้งอยู่ ตำบลบางสีเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี มีพื้นที่ สิบเอ็ด ไร่ สองงาน สามสิบสอง ตารางวา จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา ห้าสิบ คน จำนวนนักเรียน แปดร้อยสาม คน โดยมีจุดเด่นในเส้นทางเดินทางที่สะดวก สามารถพัฒนาด้านกายภาพได้ มีการวางแผนดำเนินการพัฒนาการเปิดห้องเรียนพิเศษ บุคลากรมีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ ไอ ซี ที สอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตสอง มีโรงเรียนที่ได้รับการเสนอชื่อ โรงเรียนคุณภาพของชุมชน จำนวน สี่ โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนชุมชนวัดราชนิยม โรงเรียนวัดยอดพระพิมล โรงเรียนวัดสะพานสูงรถไฟนุเคราะห์ และโรงเรียนวัดพระเงิน อิสราวิทย์อุปกรณ์ โดยโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่ โรงเรียนชุมชนวัดราชนิยม จัดการศึกษาในระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ตั้งอยู่ ตำบลราชนิยม อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี มีพื้นที่ แปด ไร่ สองงาน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเจ็ด คน จำนวนนักเรียน สองร้อยเจ็ดสิบ คน โดยมีจุดเด่นในเส้นทางเดินทางที่มีเขตติดต่อ สอง จังหวัด โรงเรียนมีพื้นที่ใหญ่ มีโรงเรียนมัธยมศึกษาอยู่ใกล้ สามารถส่งต่อผู้เรียนได้ ชุมชนให้ความร่วมมือในการพัฒนาการศึกษาเป็นอย่างดี โรงเรียน Stand Alone คุณภาพสูง มีโรงเรียนที่ได้รับการเสนอชื่อ จำนวน สอง โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนวัดปรมัยยิกาวาสแสนสวัสดิ์วิทยาคาร และโรงเรียนวัดศาลากุล โดยโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่ โรงเรียนวัดปรมัยยิกาวาส จัดการศึกษาในระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ตั้งอยู่ ตำบลเกาะเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี มีพื้นที่ แปด ไร่ สอง งาน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเก้า คน จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน โดยมีจุดเด่นในการสร้างคุณภาพให้นักเรียน ได้รับความรู้ด้านทักษะอาชีพ ตรงความถนัดและความสนใจ มีความรักและความภาคภูมิใจในศิลปวัฒนธรรมที่ดีงามของท้องถิ่น นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือ ตรงตามความต้องการอย่างทั่วถึง ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิชาชีพ สาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสาม มีโรงเรียนที่ได้รับการเสนอชื่อ
อยากจะเติมเต็มภูมิปัญญา
โรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมืองจำนวนสี่โรงเรียน
พัฒนาเยาวชนของไทย
ได้แก่ โรงเรียนโพธินิมิตวิทยาคม
ให้เด็กไทยมีการศึกษาก้าวไกลสู่สากล
โรงเรียนนนทบุรีพิทยาคม โรงเรียนราชวินิตนนทบุรี และโรงเรียนราชนิยม โดยโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือก
การศึกษาของตนพื้นฐาน
ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สอนให้คนค้นพบตัวตน
ได้แก่ โรงเรียนโพธินิมิตวิทยาคม
เยาวชนจะเป็นความหวังของชาติในวันใหม่
จัดการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ตั้งอยู่ ตำบลบางพูด
จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป
อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี มีพื้นที่สามสิบไร่ จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา แปดสิบสองคน
มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท
จำนวนนักเรียน ห นึ่งพันสี่สิบเอ็ดคน
้
โดยมีจุดเด่น
พึ่งได้ของทุกคน
ในด้านการสร้างนักเรียนสู่นักกีฬาทีมชาติ
ค้นหาในสิ่งที่ฝัน
พื้นที่อยู่ใจกลางชุมชน
ศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน
สร้างความเท่าเทียมและความเสมอภาคทางการศึกษา มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง
ที่ฉันภาคภูมิ้ใจ
ทั้งนี้ด วยความตั้งใจในการสร้างโรงเรียนคุณภาพให้เกิดขึ้น และกระจายไปทุกพื้นที่ทั่วจังหวัดนนทบุรี โรงเรียนต้องมีคุณภาพ ทั้งครูที่เก่ง อาคารสถานที่พร้อม เครื่องมืออุปกรณ์การเรียนการสอนที่เพียงพอ สามารถพัฒนาตามบริบท
เกียรติยศของส
และความเหมาะสมของตนเอง
พท
เพื่อให้เกิดความยั่งยืนได้
ใช้เวลาสั่งสม มานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่น